ควบคุมอุณหภูมิด้วย STC-1000 ได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้ฟักไข่ ระบบทำความร้อนในโรงเรือน ตู้อบอาหาร ระบบควบคุมอุณหภูมิในตู้ปลา ระบบควบคุมอุณหภูมิในโรงงานขนาดเล็ก สามารถใช้งานได้ด้วย STC-1000 เป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิตอลที่ใช้งานได้ง่าย และมีความแม่นยำสูง
เรามาดูอุปกรณ์ทั้งหมดว่าในโปรเจกต์นี้เราใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง ตัวที่ 1 คือโมดูล SCT 1000 และจะมีเซ็นเซอร์ NCT 10K มาด้วย ตัวที่ 2 คือ lamp 220 โวลต์ เอามาใช้จำลองว่าเป็นโหลดนะครับ ตัวที่ 3 คือ Socket Relay 2 ตัว ตัวที่ 4 คือ Relay 220 โวลต์ 2 ตัว ตัวที่ 5 คือ Terminal ภาพรวมอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีเท่านี้
เริ่มจากด้านหลังของโมดูล SCT 1000 ว่าแต่ละช่องนั้นทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ช่องที่ 1 เป็นช่อง Power Supply รองรับไฟ 110 โวลต์ถึง 220 โวลต์ ช่องที่ 2 เป็นช่องที่เอาไว้ใส่เซ็นเซอร์ Temperature ช่องที่ 3 เป็นช่อง Heating ถ้า Heating ทำงาน รีเลย์ช่องนี้จะทำหน้าที่ให้หน้าสะพานไฟรีเลย์ติดกันทำให้ไฟไหลผ่านไปได้ ช่องที่ 4 เป็นช่อง Cooling ถ้าช่อง Cooling ทำงานรีเลย์ช่องนี้จะทำงานให้หน้าสะพานไฟรีเลย์ติดกัน และไฟก็จะผ่านไปได้เช่นกัน รีเลย์ที่ให้มากับโมดูลนั้นระบุเอาไว้ว่าทนไฟอยู่ที่ 10 แอมป์ 220 โวลต์นะครับ และนี่คือไดอะแกรมภาพรวมว่าวงจรต่ออย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายไปแต่ละจุดเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ เราจะต่อสาย neutral เส้นสีน้ำตาล และสายลายเส้นสีฟ้าเข้า terminal ช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 และต่อจาก terminal เข้า STC 1000 ในช่อง Power Supply ช่องที่ 2 จะเป็นช่องที่เอาไว้ต่อกับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เราจะต่อสายลายกับสาย neutral เพิ่มไปที่ terminal ช่องที่ 3 เป็นเส้น neutral และช่องที่ 4 เป็นเส้นลาย หลังจากนั้นเราจะต่อ neutral จากช่องที่ 3 ไปต่อกับช่องบนสุดด้านซ้ายของ Socket Relay ทั้ง 2 ตัว เราจะต่อสายลายจาก terminal ช่องที่ 4 ไปเข้าที่โมดูล SCT 1000 ในช่องที่ 3 ทางด้านซ้าย และเราจะเอาจากช่องทางด้านขวาไปต่อกับ Socket Relay ตัวที่ 2 ตรงแถวบนสุดช่องทางด้านขวา เป็นการส่งสัญญาณไป Control Relay เราจะต่อจากสายลายจาก terminal ช่องที่ 4 ไปเข้าโมดูล SCT 1000 ในช่องที่ 4 และเราจะเอาจากช่องทางด้านขวาไปต่อกับ Socket Relay ตัวที่ 1 ตรงแถวบนสุดช่องทางด้านขวาเป็นการสั่งสัญญาณไป Control Relay เช่นกัน เราจะต่อสาย neutral และลายจาก terminal ช่องที่ 3 และช่องที่ 4 ไปต่อกับ Socket Relay ตัวที่ 1 ในแถวที่ 2 และช่องที่ 1 ต่อสาย neutral และช่องที่ 2 ต่อสายลาย ส่วน Socket Relay ตัวที่ 2 ก็ทำเช่นเดียวกัน เป็นการต่อไฟไปรอเมื่อถึงเวลารีเลย์ทำงานจะทำให้ไฟผ่านไปได้ เราจะต่อไปให้โหลด ในตัวอย่างนี้เราจะใช้ lamp 220 โวลต์ เราก็จะต่อจาก Socket Relay จากแถวที่ 3 ในช่องที่ 1 และช่องที่ 2 กับต่อกับ lamp ได้เลย Socket Relay ตัวที่ 2 ก็ทำเหมือนกัน เราต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการทำงานจริงกันเลยว่าทำงานเป็นยังไงบ้าง
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกัน เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เราเสียบปลั๊กเรียบร้อย จะเห็นว่าอุณหภูมิอยู่ที่ 31.1 องศานะครับ ก็จะยังไม่เข้าเงื่อนไขการทำงานทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา temperature ตัวนี้นะครับ ลองใส่ให้เป็น 28 องศาก่อนนะครับ ตัวเลขก็จะลดลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ 28 องศา ต่ำกว่า 28 องศาแล้ว รีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ heat ตรงนี้นะครับ มีไฟที่จะเป็นร้อนขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือมีจุดหลัง heat นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารีเลย์จะทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จ่ายไฟมาให้ตัวนี้ ต่อไปเราจะทำให้อุณหภูมินะครับ ไปอยู่ที่ 32 นะครับ เพื่อให้รีเลย์อีกตัวหนึ่งทำงานนะครับ เดี๋ยวเราก็กำเซ็นเซอร์เอาไว้ เดี๋ยวผมจะปล่อยก่อน ให้ประมาณสัก 30 มันจะหยุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะหายไป แล้วก็พอเป็น 30 ปุ๊บเนี่ย ก็ 32 เนี่ย cooling cool ก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวกำไปเพิ่มอีกหน่อยจะเห็นได้ว่า 30 ปุ๊บ ก็จะยกเลิกการทำงานนะครับ รีเลย์ก็จะหยุดทำงาน ไฟก็จะหยุดจ่าย เดี๋ยวพอเราทำให้อุณหภูมิถึง 32 นะครับ เดี๋ยวพอถึง 32 ฝั่งของคูก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับ ฝั่งของคูจะทำงานเรียบร้อยแล้ว ตัว dot หลังคูก็ทำงานนะครับ แปลว่ารีเลย์ส่งสัญญาณไปให้รีเลย์ทำงานนะครับ ก็การทดสอบการทำงานก็ประมาณนี้ครับ โอเค ถอดปลั๊ก
ถ้าพี่ๆเห็นว่าอุปกรณ์ที่ผมได้อธิบายนั้นมีประโยชน์และสนใจอยากสอบถามพูดคุยรายละเอียดติดต่ออยู่ข้างใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์หรือพี่ๆเห็นว่ามันน่าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้สวัสดีครับ